สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอพะแนงหมูครับ เมนูอาหารไทยยอดนิยม วันนี้เราทำกันแบบง่ายๆ แต่ก็เข้มข้นหอมอร่อยครับ เนื้อหมู สี่ร้อย กรัมหั่นตามชอบ กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร มะเขือพวง น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้าแดง และพริกแกงพะแนงครับ ตั้งกระทะเปิดเตาเติมกะทิลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ เคี่ยวไปจนเดือดและแตกมันก็เติมลงไปอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับ พอเดือดอีกครั้งก็เติมพริกแกงพะแนง ห้าสิบ กรัมครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ จนพริกแกงหอมและแตกมันก็เติมเนื้อหมูลงไป สี่ร้อย กรัมครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ คลุกเคล้ากันดีและเนื้อหมูเริ่มจะสุก เติมกะทิอีก สองร้อย มิลลิลิตร ครับ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเริ่มเดือด ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะครึ่ง คลุกเคล้าจนเครื่องปรุงละลายเข้ากันดีแล้ว เติมมะเขือพวงลงไป หนึ่งร้อย กรัมครับ ใบมะกรูดซอยและพริกชี้ฟ้าแดงซอย ชิมรสชาติถูกใจทุกอย่างสุกได้ที่ก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ พะแนงหมูของเรารสชาติกลมกล่อมหอมอร่อยครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆเคียงด้วยไข่ต้มหรือไข่ดาว พริกน้ำปลาหอมๆอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ